ที่นี่ KP รถบรรทุกศรีราชา อาณาจักรรถบรรทุกมือสองที่มีรถบรรทุกติดเครนมากที่สุดในภาคตะวันออก เรามีรถบรรทุกติดเครนมากมายให้คุณได้เลือกสรร ถ้ายังไม่ถูกใจเราสามารถผลิตตามสเปคที่คุณต้องการ 1. คุณสามารถเลือกตัวรถบรรทุกได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ 2. คุณสามารถเลือกตัวเครนได้ตามสเปค และสามารถเลือกได้ทั้งเครนมือสองหรือเครนป้ายแดง 3. คุณสามารถเลือกกระบะได้ ทั้งกระบะคาร์โก้ พื้นเรียบ คอก ดัมหรือจะทำเป็นรถสไลด์ก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีรถบรรทุกติดเครนที่เหมาะสมกับความต้องการและการใช้งานแล้วค่ะ ถ้าคุณมีสเปคในใจแล้วลองโทรหาเรานะคะ เพราะ KP รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคา